อุ้ย ไหนนอคนมาด้วย นู่นนะครับคน โอ้ ดอกบัวเต็มเลยครับ ก็จะพาดูบรรยากาศนะครับว่า เขามีอะไรกันนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
ได้เลยจ้ะคุณแม่ถูกต้องแล้วนะจ๊ะ ใช่จ้ะ ดูสิไม่มีคำอะไร ผิดเพี้ยนเลยนะจ๊ะ จ้ะ ใช่จ้ะ ความเข้าใจตรงกันถูกต้องเดินวนได้เลยนะจ๊ะ นี่ถ่ายเลยเป็นของตัวเองนะ YouTube เหรอ ขอบคุณช่อง YouTube อันนี้ตัวอย่างจะแจกนี่ถ้าทั้งหมดแล้วก็เติมเงินซื้อกระเป๋า
โอ้คนเยอะมากครับ
อันนี้จานหน่อยนะจ๊ะ จับ
ตอนนี้
มาหาประชาชน
เดินตามหา ท่านผู้โดยสารที่มากับผมนะครับ ว่าไม่รู้ว่าหายไปไหน
ขอความกรุณาใส่ยางสะพานนะจ๊ะประชาชนที่อยู่ใต้ ไม่ต้องปีนสะพานนะจ๊ะ เอาไว้ตรงที่แค่ที่เป็น อย่าโยนดอกไม้
อ๋อ นี่ครับเจอแล้วครับนึกว่า
ยูทูบเบอร์เมื่อกี้เหรอคะทำค่ะ
เออ <laughs> ไปไหนเนี่ย
ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว อ๋อ
ไม่ไม่รอขึ้นหรอกมันนานมาก
ข้างบนมี ไม่รอขึ้น
ใช่
แวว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 
ขึ้นไหมล่ะ
โอ้ยมันจะไม่ หกทุ่มเหรอ โอ้ย
ไอโฟนถ้าถ่ายถ่ายข้างนอกอาจจะสวย
พระสงฆ์สุพรรณนะครับ แล้วแต่ตามกำลังศรัทธานะครับ นี่ก็เป็นวิหารนะครับเราด้านบนเดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนนะครับ ด้านนี้เป็นจุดเช่าวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ มีกรอบรูปนะครับ ก็ ท้าวเวสสุวรรณมีกาแฟขายนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับ ผมก็เคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มีรุ่นตำนานแผ่นดิน เล่ามานะ แอดคาราบาวบอกไว้ นี่ก็เป็นพระ เก่านะครับ ฮะ ไหว้ไหว้ไหว้ดิ นี่มาขอพร ขอได้กี่อย่างอย่างเดียวใช่ไหม
อย่างเดียว
ขออะไรครับไม่บอก
ไม่บอกนั่งก่อนเหรอเฮ้ย ไปดิ ไม่ออกทางไหนอะ
ตอนนี้ก็
ออกทางโน้น
นั่งเซามีแหงนะครับ
ทางนู้นก็ได้ไม่ไปค่อยทางขาวไปปะ ไปไป
ทางไหน
ทางนู้นไปไป
เดินไปนี่อ่ะ
ใช่ เดินไปแล้วค่ะ
ไป
ไปเลย
ปล่อยกู้
เกือบปากแตกเมื่อกี้
นี่ด้านนี้
ล้ม
เหรอ
สะดุดหิน
ไม่ขึ้นข้างบนรอบสามรอบเหรอ
รอบเดียววนข้างนอกสองรอบ
รอบเดียวอ๋อ
สาธุ
นี่ครับ
ออกไปได้ไหม
ด้านบนเป็นอะไร
ไม่ออกไปได้ไหมเธอตรงนี้
ไม่ได้ด้านบนเป็นอะไร ฮะ
เอ๊ะ
ด้านบนมีอะไร
น่าจะเรียน
ฮะ
โอเคพระพุทธเจ้าก่อน
อ๋ออธิพระพุทธเจ้า
คิดว่านะ คิดว่านะ
คิดว่า เอ้าออกไม่ได้เขาล็อก
ทางโน้น
เอาทางนู้นเหรอ ไปไม่ได้เนี่ย <laughs>
นี่ไงมันมีทางเห็นลงให้ลงต่ออยู่
ไปไม่ได้ เอลก็กลับทางนู้น
นี่ไงเห็นนี่มีเห็นให้ลงต่ออยู่
จะเดินไปนี่อ่ะ
ใช่ก็ลงนี่ใช่ไหม
นี่ไงแล้วลงไปแล้วฝั่งโน้น
เออดูตรงเลย จุ๊บ
นี่ไหมฝั่งนี้
โดนขาหักกันเนี่ย
ลงไปก่อนเออลงไปก่อน นะ
<laughs> อะไร
ไม่เอาหันไปหันไปทางนู้น
อะไร
อย่ากระโปรงหันไป
อ๋อกระโปรงเปิด เอ้า ฟุบ เอา ผู้เขาเลื่อยไม้ไป ทำกุฏิป่ะนี่ ไม้สะเดาเลยนี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย